อย่างนี้ ไปตามมัน ใช้นิ้วนั่นแหละ นะ
อืม
มึงได้ยินเสียงอะไรข้างล่างวะไปดูให้หน่อยดิ
เสียงอะไร ไม่เห็นมีอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยว
ไม่มีเหรอ
เออ
โอเค ไม่มีก็ดีละ เฮ้ย ไอ้อาร์ต
อะไร
ข้างหลัง
ข้าง
ข้างหลังอะผีอะผีอยู่ข้างหลังมึงอะ
ท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เนี่ยเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะและวันนี้ก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่หายไป1สัปดาห์เต็มสำหรับวิธีเห็นผีนะ แล้วตอนนี้คุณเห็นไหมธูป2ดอกตอนแรกเราจะทำวิธีเห็นผีทั้งหมดที่ประเทศไทยมีปรากฏว่าคุณโดคุณจับไข้แล้วคุณก็ป่วยเขาเห็นผีกันวันนี้เราจะเริ่มพิสูจน์วิธีเห็นผีอันต่อไปซึ่งคุณก็เห็นแล้วว่าครั้งนี้หนักกว่าเดิมคือ ผมมีธูป วิธีที่2ก็คือเคาะจานข้าวเรียกผีคือเรียกผีมากินข้าวแล้วเราเคาะแต่คราวนี้บอกก่อนข้าวอ่ะมันโบราณละถูกไหม
อืม อืม
นี่พี่วานไปตลาดเลยนี่ยาเส้น เรียกผีมาดูบุหรี่
โอ้โห
ดูดยาเส้นกันไปเอาจริงๆถ้าข้าวเนี่ยเห็นไหมตอนนี้อยู่หลังป่าช้านะทุกคน
อืม
เขาอาจจะรับบุญแล้วใช่ป่ะ
ใช่
มีคนมาทำบุญถูกไหม
ใช่
อาจจะอิ่มแต่น้อยมากที่จะถวายยาเส้นใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้ดูดมันต้องมีคนแบบคุณ
อ่า อ่า
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันต้องมีผีแบบคุณที่ตายไปแล้วเนี่ยอาจจะได้แค่กินแต่ก็ไม่มีบุหรี่ดูด ผมมีดอกธูปอยู่
แล้วนิ้วไปแหย่ทำไมเนี่ย
คือเขารู้แหละเพราะผมต้องเล่นเขา
เออ เออ
เขาก็เลยแบบ
ไป
ถ้าเขาไม่ยอมโดนใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเขาก็ต้องมานั่งระวังอันอื่นอีกใช่ไหม อันนี้คืออะไรพอใจแล้ว
ครับ
โอเคแล้วเนี่ยจบ
ท่องอะไร
ก็หาอะไรวะเนี่ย
ทำไม
ผมไม่รู้จะท่องอะไร <laughs> ผมแค่หลับตาว่าเฉย
คุณท่องนะโมสามจบแล้ว
อ๋อ
อัญเชิญวิญญาณมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
มาสัมพุทธัสสะ
เรียกมา
ขอเชิญดวงวิญญาณ
ดองอะไรล่ะ
ดวงวิญญาณ
เอา
ดองเฉย
จะดองวิญญาณเขาจะและ
ขอเชิญดวงวิญญาณมาเสพบุหรี่ด้วย ใช่ไหม
จบละ
แค่ผมพูดเลย
เข้ามารับ
เข้ามารับ
หมากพลู
หมากพลู
ซิกาเลต
ซิกาเลต
ของเส้นไหว้
ของเส้นไหว้ เอาเลยนะ
เขาเรียกอ่ะ นี่มันเป็นทางจับ
มามามา มามามา
เรียกหมาโอ้ย กูมากับใครวะเนี่ยผม จะมาพิสูจน์การเห็นผี
ครับ
ไม่ใช่มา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 มึงเรียกหมาเหรอหรือเรียกไก่ครับคุณอาร์ตครับคุณไม่เชื่อคุณก็ให้มันจริงจังหน่อยได้ไหมครับ นี่ขอเชิญมาเลย
ขอเชิญ ดวงวิญญาณ มาปรากฏตัว
ให้มันมาดูดไม่ต้องปรากฏตัวก็ได้
ให้มาดูดให้มากิน
กินได้เหรอ นี่คุณไม่จริงจัง
ให้มาดูด เส้นไหว้ด้วยเถิด
เคาะจน พอเลย คุณเล่น
ของจริงใช่ไหมต้องแบบนี้ใช่ไหม
ผมจริงจังคุณออกไปคุณออกไปรอบนอกเลย
โอ้โห
ไม่มาเลยว่ะ เชิญ ขอเชิญ มาดูด มากินกินไม่ได้มาดูดณบัดนี้ ผมหลอนเสียงอะ
อืม
เดี๋ยวเราเคาะอีกทีนะครั้งสุดท้ายละ มากินหน่อยเอ้ยไม่ใช่มาเสพ มาดูดเครื่องเส้นไหว้ ซิกาเลต ยาเส้นนะ
โมโหโมโหละ
มาปะ
ไม่มาไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรสักอย่าง โมโห
ก็ไม่กินนี่ไม่ออกมาให้เห็น
อืม
ทุกคนวันนี้ถ้าไม่เห็นเราก็จะใช้วิธีต่อไปเลยวิธีนี้เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของการเห็นผีที่เขาบอกว่าถ้าทำ10 คนอาจจะเห็นถึง6 ถึง 7 คนเลยนะให้ก้มลอดใต้หว่างขา
อืม
ดูว่ามีผีไหมเขาบอกว่าวิธีนี้ได้ผลและตอนนี้เราอยู่หลังป่าช้าถูกไหม
อ่า
เราจะทำวิธีนี้ครับทุกคนวิธีนี้จะเป็นวิธีที่น่าจะ ทำให้เราเห็นผีได้มากที่สุด
อืม
พร้อมกันแล้วก็คือถ้าวิธีนี้ไม่ได้อีกก็ อาจจะต้องใช้วิธีของต่างประเทศละเพราะวิธีไทยเราทำไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวเพื่อจะเป็นการไม่แบบไม่หลอกกันอะถูกไหม
อ่า
ใช้สองกล้องเลย
ผมก็ก้มด้วยเหรอ
คุณต้องก้มด้วยดิ
เอ้า
จริงแต่ผมเปิดไฟฉายด้วย คุณปิดไฟของคุณ
อ่า
แล้วคุณเห็นผมไหม
เห็น
พร้อมยัง
ครับ
มา
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนพร้อมนะ
โอเค
3 2 1
โอ้โห พี่โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห
เร็ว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 กูบอกแล้ว
เร็ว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 
กูบอกแล้ว
เร็ว
กูบอกแล้วว่าวิธีนี้มันเห็นมึงเชื่อกูยัง ไปแล้วกู
โอ้ยไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย ป่าไม่ดูกันเลย แล้วก็ขับรถทิ้งหนีกันอีก โอ้ยตายตายตายจะกลับไงวะเนี่ย โหย โอ้ โอ้ย